ทำให้ต้นพืชเจริญงอกงามได้เร็ว เร่งดอก ดอกจะดกไม่ว่าพริกไม่ว่ามะเขือไม่ว่าถั่ว ใช้ฮอร์โมนสูตรนี้เข้าไปนี่รับรองว่าดอกและผลกับดกมากเป็นที่น่าพอใจครับ อีกอย่างฮอร์โมนนี้ป้องกันโรคก็ได้ ป้องกันเชื้อรา โดยเฉพาะยิ่งเชื้อราในพริกพริกที่มันมีกุ้งแห้งอย่างนี้ใช้สูตรนี้ครับจะทำให้ต้นพริกงอกงาม แล้วก็มีผลมีดอก ไม่มีแมลง ไม่มีเชื้อรา
ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้จะพามาดูวิธีการทำฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตของพืชครับกับอาจารย์สุทัศน์อุพลเถียรสำหรับรายละเอียดต่างๆและขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
ผมนายสุทัศน์ อุพลเถียรครับ วันนี้จะได้มาสาธิตวิธีการทำฮอร์โมนเพื่อเร่งความเจริญเติบโตของพืชดอกและเร่งผล อุปกรณ์ที่เราจะนำมาทำนั้นหนึ่งต้องหาขวดหรือโหลหนึ่งใบครับ เพื่อจะมาใส่น้ำหมักของเราไข่ประมาณห้าฟองกับนมครับนมสดก็ได้หรือนมพาสเจอไรส์ตามท้องตลาดครับนมอะไรก็ได้ครับประมาณ ห้าหก ซอง แล้วก็มีน้ำซาวข้าวครับเพิ่มฮอร์โมน
อันนี้แช่ไว้กี่คืนครับอาจารย์สำหรับ
แช่ไว้หนึ่งคืนครับหรือประมาณสองชั่วโมงก็ได้ครับเสร็จแล้วก็มีครับกากน้ำตาลมี อี เอ็ม กากน้ำตาลในขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวช่วยย่อยสลายตัวที่ทำให้มันเอ่อเพิ่มคุณภาพของปุ๋ยน้ำของเราให้ดียิ่งขึ้นครับต้องมีกากน้ำตาลและ อี เอ็ม ลืมไม่ได้ก็คือตัวช่วยครับผงชูรสครับ วิธีการทำนั้นครับอันดับแรกก็เทลงไปก่อนน้ำซาวข้าวก่อน
สำหรับอัตราส่วนของน้ำซาวข้าวนี้ใช้เยอะไหมครับอาจารย์
ครับน้ำซาวข้าวก็ประมาณหนึ่งแก้วก็ได้ครับประมาณหนึ่งแก้วอันดับสองก็คือ อี เอ็ม ก็เขย่าหน่อยเพื่อจะให้กระตุ้นให้เชื้อมันทำงานครับใส่ลงไปครึ่งแก้ว ครับเทลงไปในโถครับ อย่างที่สามกากน้ำตาล เพื่อที่จะให้ ตัวเชื้อมันขยายมากมากขึ้น ครับตัวเชื้อขยายมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้คุณภาพของปุ๋ยเราดียิ่งขึ้นครับแล้วก็คนให้หน่อยเพื่อจะให้มันเข้ากันครับ เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาคนควรคนไป ด้านเดียวครับเพื่อจะไม่ให้เกิดฟองอากาศมาก ต่อไปก็คือนี่ครับนม
อย่างนมนี้สามารถใช้ได้ทุกทุกอย่างเลยไหมครับ
ก็ได้ครับนมอะไรก็ได้นม พวกโยเกิร์ตพวก ยาคูลอะไรก็ได้พวกนมเปรี้ยวเนี่ยได้
ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นนมโคใช่ไหมครับ
ครับ นมผงนมอะไรก็ได้ครับเพราะว่ามันมีโปรตีน พวกนมเหล่านี้มันมีพวกโปรตีนมีแคลเซียม ครับ มีประโยชน์ต่อพืช ผสมเข้าไป จากนั้นเราก็คนอีกหน่อย ครับ อันดับสุดท้ายก็ไข่ไก่ ไข่ไก่
เราสามารถใช้ไข่อย่างอื่นได้ไหมครับอาจารย์
ครับไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ครับ แต่ไข่เป็ดมันเปลือกหนามัน อาจจะทำยากหน่อย ไข่ไก่เหมาะ ครับ เอาเฉพาะ ไข่แดงไข่ขาวก็ได้เปลือกเนี่ยเรามาทำปุ๋ยหมักก็ได้ ทีนี้คน คือตีไข่ให้แตก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็ปิดฝาครับ ปิด ถ้ามันฝาแน่นเกินไปเราก็มีการเปิดวันละครั้งครับเพื่อจะให้ฟองอากาศออกนี่เห็นไหมครับเราตีไข่ยังยังยังไม่เสร็จครับตีอีก มันจะเป็นก้อนเวลาเป็นปุ๋ยแล้วมันจะเป็นตะกอนเมื่อไข่ถูกเรากวนจนจนเป็นเนื้อเดียวกันกับวัตถุอื่นแล้วเราจะสังเกตว่าน้ำของของเขาเนี่ยมันน้ำจะมีออกสีส้มๆอยู่จากดำจะกลายเป็นส้มๆถ้าไข่ไม่แตกตัวนี้มันจะเป็นดำๆอันนี้ไข่เริ่มแตกแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็อย่าลืมว่าเปิดฝานี้ประมาณหนึ่งนาทีต่อหนึ่งหนึ่งวันวันละครั้ง ครับปิดไว้เหมือนเดิม
อาจารย์ครับสำหรับฮอร์โมนตัวนี้มีข้อดียังไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือช่วยทำให้พืชเจริญงอกงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าไปกระตุ้นรากรากของพืชจะสามารถงอกรากขึ้นได้เยอะแล้วก็สามารถหาอาหารเพื่อเลี้ยงลำต้นได้ทำให้ต้นพืชเจริญงอกงามได้เร็วนี่ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือเร่งดอกดอกจะดกไม่ว่าพริกไม่ว่ามะเขือไม่ว่าถั่วใช้ฮอร์โมนสูตรนี้เข้าไปนี่รับรองว่าดอกและผลกับดกมากเป็นที่น่าพอใจครับอีกอย่างฮอร์โมนนี้ป้องกันโรคก็ได้ป้องกันเชื้อราโดยเฉพาะยิ่งเชื้อราในพริกพริกที่มันมีควัน ควันเน่าอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นพวกกุ้งแห้งอย่างเงี้ยคือว่าพริกเขียวไม่ไม่มีสีแดงสักทีเนี่ยใช้สูตรนี้ครับจะทำให้ต้นพริกงอกงามแล้วก็มีผลมีดอกไม่มีแมลงไม่มีเชื้อรา